สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมคุณไอ Gardener TV นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง บ้านญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับมีบล็อกควอตซ์นะครับบล็อกกระเบื้องหินนะครับสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็บล็อกไม้นี่ใช้เป็นไม้สนนะครับ แล้วก็ประตูไม้ birch แบบนี้นะครับ ของตกแต่งก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่เนาะ นะครับนี่แล้วก็นี่เลยนะครับเป็นไม้นะครับ อะไรเนี่ยไม้อะไรเนี่ยไม้โอ๊กบอกเปลือกนะฮะหรือว่าเราใช้เป็นไม้อื่นก็ได้นะครับ มาดูกันที่ผังกันก่อนเลยนะครับผังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเริ่มวางนะครับด้วยบล็อกควอตซ์เรียบๆแบบนี้นะครับหรือว่า smooth quartz นะฮะวางไปปุ๊บ นะครับแบบนี้ ความสูงของตรงนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะประมาณนี้ก่อน นะครับ1บล็อกหลังจากนั้นเราจะมาทำในส่วนที่เป็นหน้าต่างแบบวงกลมนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ ให้เรานะครับทำการวางลักษณะแบบนี้นะครับดูดีๆนะครับ วางนี้ก่อน ตรงนี้นับเป็น1นะ2 3 4 5 6นะครับ7โอเค7บล็อกนะครับ นับไม่ได้7บล็อก1 2 3 4 5 6 7โอเคประมาณนี้เป็นเสานะครับ ทีนี้ก็มาวางอีกนะครับอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ ดูนะครับอีกชั้นหนึ่งเนาะ ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็วางในลักษณะแบบนี้ ดูนะฮะ ปึ๊บ ด้วยบันไดแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็วางบันไดกลับหัวนะครับโดยเว้น1ช่องก่อน ขออภัยนะปึ๊บแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ นะครับให้เป็นบันไดกลับหัวแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ครับปึ๊บ จะเป็นลักษณะแบบวงกลม ตรงนี้ก็จะดันขึ้นมา แล้วก็ลากมาอย่างนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ยังไม่กลมเราก็วางแบบนี้ โอเคนะครับ จากนั้นก็ใส่กระจกเข้าไป เป็นกระจกใสนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ทำการนะครับลากตรงนี้มาเลย แบบนี้ นะครับเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับวิธีการวางก็วางลักษณะแบบนี้เนาะนะครับผมจะวางเป็นแนวนอนไปก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็กี่บล็อกละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ14บล็อกบล็อกสุดท้ายความสูงนะครับ ตั้งขึ้นไป7บล็อกนะครับ ตรงนี้บล็อกที่1แล้วก็2 3 4 5 6 7นะครับจะเท่ากัน กับฝั่งนี้เท่ากันเป๊ะ หลังจากนั้นก็ต่อบล็อกขึ้นไปแนวตั้ง นะครับแล้วก็วางบล็อกแนวนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แบบนี้ นะครับเป็นบล็อกแนวนอนแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นก็ใส่กระจกนะครับเป็นลักษณะของ2x2นะครับ นะครับหลังจากนั้นก็เว้น2ช่องใส่กระจก เว้น2ช่องแบบนี้แล้วก็ใส่กระจก แค่นี้ก็จะพอดีกันนะครับเรียบร้อย เราก็จะปูไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมาดูอีกทางฝั่งหนึ่ง นะครับทางฝั่งด้านนี้ก็จะ ลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับเราก็จะวางไปนะครับแบบนี้ ตัวนี้ก็1บล็อกแล้วก็2 3 4 5 6เอาแค่ประมาณนี้ก่อน นะครับวางให้ถึงประมาณนี้ก่อนเลย นะครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะทำการนะครับลักษณะเดิมนะฮะจุดหน้าต่างตรงนี้ ดันขึ้นมา1บล็อกแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็อีก1บล็อกในแนวนอน นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็วางกระจก2x2 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ครอบปิดไป ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับโอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำในส่วนที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นช่องลมนะฮะเอาไว้ระบายอากาศนะครับให้แสงลอดอะไรประมาณนี้ นะครับก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็จะวางบล็อกต่อขึ้นไป นะครับทั้งหมด กี่บล็อกครับทั้งหมด8บล็อกนะครับรอบนี้เป็น8บล็อกแล้ว นะครับอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นะครับแต่ก่อนที่จะวางผมขอวัดให้ดูก่อนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6นะครับถ้านับตัวนี้ก็เป็นเพิ่มมา5บล็อกแล้วกันเนี่ยนะครับแนวนี้1 2 3 4 5นะครับประมาณนี้ ส่วนเสาตรงนี้8บล็อกนะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้เขาจะสูง7นะครับอันนี้สูง8ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับนำ เป็น ควอตซ์สแลบนะครับไม่ได้เตรียมมานะฮะ นะครับเตรียมมาก่อนปึ๊บ เป็น smooth นะครับเป็นแบบเรียบๆเลยแบบนี้ นะครับวางลงไปนะฮะ แบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เว้นแบบนี้ปึ๊บ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ลากปิดมาเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเสาขึ้นมานะครับ แล้วก็วางปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ปึ๊บแบบนี้ นะครับก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับชัดเจนนะครับก็จะเป็นช่องแบบนี้เลย นะครับก็จะมีทั้งหมด กี่ช่องเนี่ย1 2 3 4 5รวมกันได้10ช่องนะครับแบบนี้ นะครับต่อมาก็จะเป็นผนังในส่วนนี้เป็นฝั่งนี้นะครับจะวางอย่างไรนะครับก็จะวางลักษณะเดิมๆนะฮะก็จะเป็นบล็อกควอตนะครับแบบนี้ นะครับนับมา ตรงนี้ก็1 2 3 4 5นะครับนะครับแล้วก็ลากมาครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับประมาณนี้ นะครับตามผังที่ผมได้ทำการนะครับขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นะครับประมาณนั้นเลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับวางตรงบริเวณนี้ขึ้นมาดันเป็นผนังนะครับ โดยยึดฝั่งนี้นะครับยึดฝั่งนี้ไว้ นะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราจะมาสร้างในส่วนที่เป็นประตูนะครับ ผมก็จะวางตรงกลางเลยนะครับ2บานนะครับแบบนี้ ให้เปิดแบบนี้นะครับเวลาเปิดเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงกลางเนาะ นะครับจากนั้นก็นำบล็อกบันไดนะครับวางตรงนี้เป็นบันไดควอตนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับ วางลักษณะของบล็อกนี้เลยนะครับ บล็อกควอตนะครับวางปิดตรงนี้ไป เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับ วางบล็อกกระจกนะครับตรงนี้ ลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีก2บล็อกขึ้นไปปุ๊บ เป็นบล็อกแบบบล็อกกระจกเลยนะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับ อันนี้ถ้าคิดว่าหนาไปก็เปลี่ยนเป็นแผ่นกระจกก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกเลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะใช้บล็อกอะไร โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการนะครับปูพื้นด้วยบล็อกไม้โอ๊กนะครับวางด้านไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะฮะ นะครับ นี่จะเป็นด้านนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย จะวางสลับด้านก็ได้ นะครับ อันนี้ผมก็พยายามนะครับวางให้เป็นทิศทางเดียวกันนะครับ อาจจะวางยากนิดนึง ปึ๊บ นะครับให้ดูเป็นลักษณะคล้ายกับแผ่นไม้กระดานนะครับ อันนี้ผมค่อยแก้นะครับ โอเคนะครับปึ๊บหันไปเป็นด้านเดียวกันนะครับ โอเคปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นพื้นลักษณะแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับตกแต่งห้องเลยแล้วกันนะครับ นะครับ ผมก็จะนำนะครับเตียงนะครับมาปึ๊บ นะครับ ชั้นหนังสือนะครับเตานะครับโต๊ะครับ โอเคเนาะนะครับแล้วก็นี่เลยปะการังแบบนี้ นะครับกระถางต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้อะไรก็ได้นะครับตามสะดวก โอเคประมาณนี้ ผมก็จะวางเตียงตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวางอะไรดี วางชั้นวางหนังสือตรงนี้แล้วกันนะครับปึ๊บแบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็วางเป็นปะการังตรงนี้นะครับ ทำมันเหมือนพรมนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย โอเคตรงนี้ผมก็จะวางอะไรดีอะวางเตาดีไหมตรงนี้วางเตา โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะทำการนะครับนำ slab นี้มาก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอใช้ slab ก่อนนะฮะปึ๊บ อยู่นี่นะฮะ slab นะครับมาวางเป็นลักษณะชั้นแบบนี้นะฮะ วิธีการวางผมก็จะวางแบบนี้เลย นะครับดูนะฮะ ตรงบริเวณนี้ ขออภัยนะครับตรงนี้แล้วกันปึ๊บ นี่อย่างนี้ เป็นลักษณะเป็นชั้นวางแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหม อันนี้อาจจะวางสลับหน่อย ปึ๊บ แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมเป็นชั้นวาง หรือใครใช้เป็นบล็อกไม้ก็ได้นะครับ นี่นะครับแล้วแต่ นะครับสวยงามนะครับแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเรานะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนที่เป็นหลังคาเลยแล้วกัน นะครับ วิธีการวางนะครับ ผมก็จะวางนะครับด้วยบล็อกอิฐแบบนี้นะครับลักษณะเป็นหินกระเบื้องนะครับ สีดำๆแบบนี้ นะครับ โดยการที่เราจะวางตรงนี้เลยนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็วางยื่นออกมาสักนิดหนึ่งตรงนี้ปึ๊บเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็วางยืดออกมาสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะค่อยวางไล่ระดับขึ้นไป แบบนี้ นะครับ ขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ตรงที่เป็นบล็อกตรงนี้เราก็อาจจะทุบออกไปนะครับปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ ให้มาบรรจบกันเนาะ นี่นะครับ เราก็จะวางตรงตำแหน่งนี้ปึ๊บ นี่ยืดออกมาปึ๊บแบบนี้ นะครับ เหมือนกัน ตำแหน่งเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็ลากให้ชิดนะครับ เท่ากันเลย นี่ระยะ ตรงเป๊ะนะครับ นะครับ ไปให้ช้า นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่ไล่ขึ้นมานะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ เราจะได้แบบนี้แล้วปึ๊บ แล้วก็ลากเลย ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะวางหลังคานะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกับอีกฝั่งนะครับ เราก็จะเริ่มในการวางแบบนี้นะฮะ ใช้บล็อกสีดำแบบนี้นะครับ วางตรงนี้ นะครับ เว้นไปหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็วางนี้ปุ๊บ แล้วก็วางยืดออกมานะครับคล้ายๆเดิมก่อน นะครับคล้ายๆเดิมนะครับตรงนี้ แล้วก็ วางแบบนี้ครับ ขึ้นไปแบบนี้ ปึ๊บนะครับ ก็ทุบออกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเชื่อมกันนะครับ ลากมาเชื่อมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เชื่อมกันเรียบร้อย ตรงนี้ก็ดึงเชื่อมนะฮะ เดี๋ยวที่เป็นช่องว่างสีขาวเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำนะครับ ทีนี้เราก็ดึงตรงนี้มาเลย ลากมา ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็ดึงจากตรงนี้มาเลยนะครับปึ๊บ ตรงนี้ยืดมา1บล็อกนะครับ แล้วก็วางปึ๊บ ลากมา ขออภัยนะถ้ามันเกินไปนะฮะต้องมีทุบบ้างนะครับทุบบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับปึ๊บ เรียบร้อยเท่ากันเรียบร้อย หลังจากนั้นเห็นช่องว่างตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าเห็นนะฮะเราก็จะทำการนะฮะวางไปเลยนะครับแบบนี้ ดูดีๆนะครับ อุดรูเลยนะครับ โอเคนะครับอุดรูไปเลยนะครับเรียบร้อย โอเคนะครับฝั่งนี้แล้วอุดรูแล้ว นะครับต่อมา ผมก็จะใช้นะครับบล็อกนี่นะครับ slab นะครับผมใช้เป็นไม้สนนะครับ แล้วก็เตรียมนี่มาด้วยฮะรั้ว โอเคนะครับเป็นรั้วไม้สนเหมือนกัน นะครับโดยวางนี้ก่อนใช้ slab นะฮะวางนี้ปุ๊บ slab ไม้สนปุ๊บ โอเคนะครับทั้งส่วนของหลังคาตรงนี้นะฮะ ในส่วนของหลังคานะครับ ต่อมาด้านหลังโอ้ตรงนี้ลืมนะฮะไม่เป็นไร นี่แบบนี้โอเค อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็มาอุดเหมือนเดิมนะครับ นะครับยกเว้นผมลืมนะครับโอเคปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วช่องตรงนี้ทำอย่างไรไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว วางแบบนี้ครับเป็นเพดาน นะครับ แบบนี้เลยเป็นเพดานปุ๊บ ลากขึ้นมา ลากขึ้นไม้สุดเลยก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ก่อนก็ได้ นะครับ นะครับสมมติว่าเราอุดได้ประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะวางที่ตำแหน่งบริเวณนี้นะฮะ บริเวณนี้เลยตัวนี้ นะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ แนวหลังคาตรงนี้นะครับ ถ้าวางใต้นี้จะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นแบบนี้ฮะ เขาจะออกมาแบบนี้เลย นี่ นะครับแต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ นะครับอันนี้ผมก็จะออกแบบมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ใครจะใส่กระจก ทำให้สุดเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับนี่อย่างนี้เลยก็ได้นะครับเห็นไหม ได้หมดนะครับในการออกแบบ โอเค นะครับแล้วแต่นะครับจะใส่ถึงนี่เลยก็ได้กระจกนะครับ หรือกระจกจะอยู่แค่บริเวณตำแหน่งประมาณนี้ นี่ นะครับแล้วแต่นะครับการออกแบบดีไซน์นะครับ ซึ่งได้หมดนะฮะ ต่อมานะครับ การทำเพดานด้านในนะครับ ผมก็จะไม่ใช้อะไรมากนะครับ เพราะว่าคุมโทนสีขาวอยู่แล้ว นะครับ ผมก็จะทำการนะฮะ วางตรงตำแหน่งนี้แล้วกันนะครับ ขอบสีดำนะครับ นี่นะครับ เส้นแรกตรงนี้ ผมก็จะเริ่มวางเป็นเพดานเลยนะครับ ด้านบนนะครับยังมีพื้นที่ว่างหลงเหลืออยู่นะครับ สามารถทำเป็นห้องใต้หลังคาก็ได้นะครับ นะครับ ก็ทำเป็นบันไดวนหรือว่าบันไดลิงก็ได้ปีนขึ้นไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะนำ วัสดุที่มีการเรืองแสงเนี่ย นะครับ ใส่เข้าไป ในตัวอาคารนะครับ นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถประดับได้ทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มวางตรงตำแหน่งบริเวณนี้แล้วกัน นะครับ นี่จะใส่แบบนี้ก็ได้ นะครับ แบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วแต่ นี่อย่างนี้ก็ได้ นะครับ ได้หมดเลย นี่แบบนี้ก็ได้ นี้ไม่ฟิกนะครับ ใส่ยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ชอบสว่างมากสว่างน้อย ได้หมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ด้านในนะครับ ต่อมาการตกแต่งด้านนอกนะครับ อันนี้เราใช้เป็นรั้วเนี่ยวางอย่างไรนะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนไม้ระแนงแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยจบแล้วนะครับ แค่นี้เอง ต่อมานะครับ ก็นำนี่เลยฮะ ไม้เบิร์ชนะครับ เป็นใบไม้นะครับโอเค แล้วก็ตามด้วยอะไรเนี่ยนะครับ กุหลาบพันปีนะครับ อันนี้อะไรต้นหญ้านะฮะ แล้วก็หญ้าสั้นหญ้าสูง นะครับ เฟิร์นใหญ่นะครับ เฟิร์นเล็กก็ได้ นะครับ มาประดับตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงาม นี่ผมก็จะวางแบบนี้ นะครับ แล้วกันเนาะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นลักษณะของกระถางต้นไม้ดีกว่า นี่นะครับ ต้นไม้ที่จะใช้ก็จะเป็นต้นนี้แล้วกันนะครับ ดอกไลแลกนะฮะ แล้วก็ trapdoor แบบนี้ ทำเป็นกระถางแบบนี้ครับปุ๊บ เรียบร้อย ต่อมาด้านข้างผมก็จะวางแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เราก็วางแบบสลับไปเลย นี่ วางแบบกระจาย มันแบบศิลปะหน่อยนะ แล้วก็วางหญ้าสั้น วางสลับบ้างอะไรบ้าง ผมจะพยายามนะครับ ไม่ให้บังตรงนี้นะฮะปึ๊บ ต้องพยายามให้บังกัน นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับหญ้าสูงอาจจะมาแซมบ้างนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะฮะ นะครับตามสไตล์ นะครับแค่นี้ก็พอ นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ถ้ายังไม่สว่างนะฮะ ใส่เพิ่มเข้าไปได้ นี่อาจจะใส่ตำแหน่งนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับเรียบร้อย นะครับ นี่ก็คือเป็น บ้านสไตล์ นะครับมินิมอลนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะแบบญี่ปุ่นหน่อย นะครับเป็นบ้านญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลนะครับ กุหลาบพันปีเนี่ยผมจะมาใส่ตรงไหนดีอ่ะ ผมหาจุดก่อนนะฮะ นี่นะครับ ใส่บริเวณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์เพิ่มก่อน เอาอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาพกกล่องดีกว่านะครับ กล่องนะครับเอาอะไรดี นี่นะครับชั้นวางแบบนี้แล้วก็กล่อง เป็นชั้นวางนะครับแล้วก็กล่อง กล่องคราฟด้วยก็ได้กล่องคราฟ โอเคนะครับมาจะวางตรงนี้ เห็นไหมนะครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการนะครับ ปรับเป็นมอดเงานะครับเพื่อรับชมความสวยสดงามอลังการนะครับ ว้าวนะครับสวยงามสุดไปเลยนะครับ นี่ก็คือ บ้านญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะโทนออกสีขาวแบบนี้ นะครับนี่ด้านในนะฮะ ถ้าสว่างไม่พอก็เพิ่มแสงได้นะครับให้เต็มที่เลย นะครับเห็นไหม นะครับสวยงาม นี่นะครับเปิดประตูให้ดูนะฮะนี่ด้านข้างด้านข้าง นี่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม